รถให้ดีกว่า
เบียว
ว่ามันจะเกิดขึ้น
เดี๋ยวจะไปจีบถึงคลินิกเลยนะทำอยู่คลินิกไหนขอสืบด่วน
อะไรวะให้ตั้ง แปดพัน ทำไมไม่ให้แล้วฉันก็คิดในใจเออไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ดู
เปล่าจริงเปล่าที่มึงนั่งนินทาเหี้ยเว้ยตอนมึงไม่เล่นไม้หนึ่งอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าเหี้ยตัวนินทาไอ้สัตว์จริงเปล่าเหี้ยตัวนินทาเปล่าจริงเปล่าเหี้ยตัวนินทาเปล่าจริงเปล่า จริงเปล่าที่มึงนั่งอิจฉาเวทอ่ะจริงเปล่าที่มึงนั่งอิจฉาเวทอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าไอ้สัตว์จริงเปล่าที่มึงนั่งอิจฉาเวทอ่ะไม่เล่นไม้หนึ่งจริงเปล่าไอ้ควายจริงเปล่าไอ้ขยะจริงเปล่าไอ้ควาย
ผมว่าพี่น่าจะเบื่อใส่สีขาวแล้วผมว่ามาใส่สีน้ำเงินดีกว่าพี่
อะไรเอาอย่างนี้เลยง่ายเนาะ
เอาอย่างนี้เลยเพราะว่าพี่หลงเราใส่สีขาวมานานแล้ว
ถามเสือดิ ได้พี่ตัวละครลับนี่
อันนี้คือแบบเขาไปเล่นที่ไหนกันนะทำไมถึงแบบสีขาวสีน้ำเงิน สีอะไร ไปเล่นที่ไหนกันนะ
ชวนมาไหมไปถามมินดิมึงไปถามไอ้มินดิตัวเหี้ยอย่างนี้เหรอมึงจะโทษกูเหรอมึงไม่โทษไอ้มินวะไอ้ควายไอ้สัตว์มึงควายมึงไม่กล้าด่าไอ้มินไงเพราะมึงลำพังมึงยังแดกเบี้ยมันอยู่เลยไอ้สัตว์ไอ้ควายปัญญาอ่อนเหี้ยขยะไหม เหี้ยนั่งแดกเบี้ยคนอื่นแล้วมึงอะ
เขาด่ากันน่ากลัวเกินอะไฟ
ฮะ
จะมา JAK ตอนไหนครับ
ห้าพันบาทไปได้ได้เพิ่มไหมฮะ อีกห้าพันบาท
แน่ใจนะ
นี่ลุงหรือเปล่า
ทำไมโดเนทไม่ขึ้นจอคะ
มันขึ้นในค่ายม่วงฮะ
พร้อมก็มาครับตัดสินใจได้ยังครับ
ฮะ
โดเนทละห้าพันเลยเหรอ อยากมีโดเนทบ้าง
รถให้ดีกว่า
เบียว
ว่ามันจะเกิดขึ้นไอ้เหี้ย กูขอยอมเป็นคนเสียสละพูดจริงไอ้เหี้ยมึงอ้าวเนี่ยกูพูดเรื่องจริงมึงก็ไม่เชื่อเว้ย กูขอยอมเป็นคนที่กูอะกระโดดเอามือแบบคาแขนใช่ปะรับอะรับอะรับแบบรับเต็มอะ เบ้ง
ติดติดไว้ก่อน
ให้มันชนกูแทนอะแบบชนแบบเบ้ง แล้วผมขอยอมไปเป็นผมขอยอมไปอยู่ต่างโลก ผมจะไปอยู่ต่างโลกแทน
คนไทยพูดไปเรื่อย คนไทยพูดไปเรื่อย
เดี๋ยวแคร์ตอบ
มันคืออะไรวะอันเนี้ย
สวยจัง
แคร์ด้วยนะเขาบอกว่าแคร์ด้วยอ่ะ
อยู่แล้วครับคนคนเรามีสิทธิ์เลือกครับเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้วคนเราอะ
สวัสดีครับ อันนี้พูดถึงใครเหรอคะ
เอาพูดถึงคนชื่อแคร์ครับอพอดี เพื่อนผมก็บอกว่าเขาอยากเขาอยากรู้จักคนชื่อแคร์ไม่อยากไม่ได้อยากรู้จักคนชื่อหยินนะครับ
ขอซื้อข้าวหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
มีข้าวไหมครับมีข้าวไหม
จานละห้าพันนะคะเอาไว้
ก็ได้ครับถ้าคิดว่าขายแล้วรู้สึกดีก็ขายมาก็ได้ผมซื้อก็ได้
ถ้ารู้สึกดีก็ต้องให้ฟรีอะค่ะแม่ขายอยู่แล้ว
อ้าว งั้นงั้น ก็น่าจะไม่รู้สึกดีเพราะเขาไปแคร์คนอื่นแล้วก็เถอะดีกว่าเรา
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งขับ คุณกระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
คืออะไรแคร์คนอื่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้พูดถึงอะไรคุณจะร้อนตัวทำไมล่ะคุณถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจะร้อนตัวทำไมล่ะ
ไม่ได้ร้อนตัวครับหนึ่งศูนย์สี่หาไม่เจอ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ไม่เจอตั้งหลายวัน
ฮัลโหลเอ้ย แจ็คไม่มีอะไรให้แค่เอ้ยให้ไม่มีอะไรให้หยินอีกเหรอ มีอะไรให้คืนไหมอ่ะ
สิ่งที่เคยมีเขาคืนมาหมดแล้วครับ ความรู้สึกก็เช่นกัน
ไม่ไม่ได้คุณถามคุณถามเหตุผลหรือยังอะว่าทำไมหยินถึงให้คืนอะก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนี่
คนเรา
เอางี้เอางี้แจ็คไม่ต้องให้หยินหรอกเดี๋ยวต๊อปให้แคร์เอง
อะไรอีกโอ้
ฮัลโหลไม่ต้องแจ็คให้หยินเลยเดี๋ยวให้ต๊อปให้แคร์ดีกว่า
ยังเฮฮาด้วยกันอยู่เลยแต่พี่มามองผมอะไร มาบอกผมเด็กว่ามันซืนคืออะไร ในฮาด้วยกันปกติอยู่เลย
ฮะ
ถูกเปล่า
พี่มึงเป็นใครมาสอนกูวะ
อ้าวผมเป็นน้องเปล่า
ใจเย็นใจ
ไม่ใช่น้องพี่ก็พูดดิถ้าผมไม่ใช่น้องพี่ต่อไปพี่ก็พูดดิ
อันนี้เหมือนทันอยู่นะช่วงที่เขาทะเลาะกัน
โหตีพี่
คนเดียวตอนนี้
ตีทำไมพี่ ตีพี่
เพชรมาปะ ถ้าพี่เพชรไม่มาวีรัตเกมกูบอกกันนั้นเลย
เหมือนทันตอนนี้เขาทะเลาะกันทันปะวะไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> ไม่รับปากว่าทันไม่ทันจำไม่ได้หนูออกไปช่วงไหนไม่รู้อ่ะ
คนที่ชื่อเจสน่าจะไม่น่าจะไม่อยู่ครับ
รู้จักครับหนูรู้จักแต่ต๊อป
ใช่ค่ะวันนี้ชื่อกระต๊อปอะ
ต๊อปอะครับไอ้ต๊อปอยู่ไหม
อยู่ครับ
คน
ไม่ไม่ใช่
ต๊อปไม่ไม่มีนะครับ
อยู่ครับอยู่
ก็มีไหมตาม
ผมสีแดงเหมือนกันอะ
ใช่ใช่ต๊อปยูเอฟอะ
ไม่รู้อะ พ่อนโมป่ะวันก่อนเห็นอยู่เอานโม
หรอมีลูกด้วยเหรอ
ใช่
เห็นเขาพาไปขี่หลังกันอยู่อะไปเลี้ยง
หรอขี่หลังกันด้วย
ใช่
ใช่
เขาพากันไปเที่ยวสวนสนุกด้วยคุณตกข่าว
เห็นเขาบอกว่าเขาพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกแล้วก็แบบไปกินสายไหมกันไปกินข้าวกันไป
ขนาดนั้นเลย
ป๊อปมันร้ายเนาะ
ใช่ท็อปตัวร้าย
จริง
มีอะไรคำพูดเหมือนมีแฝงอะไรในใจหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ค่ะแต่ป๊อปมันร้ายจริงๆเนี่ยถ้าแบบเพื่อนไม่รู้อะ
ใช่
Zile, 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 zile eu alerg iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine.
กูแคร์ทุกคนหมดนะไอ้เหี้ยกูบอกให้ตอนที่เราอยู่สูงมีแต่คนอยากอยู่พอเราอยู่ต่ำมีคนอยากออกกูจะบอกให้พวกมึงอ่ะไม่ได้อยู่ในสองหัวข้อนี้เว้ย
แล้วอยู่หัวข้อไหน
ก็หัวข้อที่อยู่กับพวกกูจริงๆนี่ไงคือไอ้เฮียออนเนี่ยหรือว่าไอ้เวทพวกมันอ่ะมันมีทางเลือกเยอะแต่มันก็ยังอยู่กับเราในวันที่เราอยู่สูงวันที่เราอยู่ต่ำมันก็ยังอยู่กับเราเว้ยอันนี้มันคือข้อดีของน้องมันมันน้องมันอ่ะใจอยู่แล้ว
เออกูอินอะไร
กูแคร์ทุกคนหมดนะไอ้เหี้ยกูบอกให้ตอนที่เราอยู่สูงมีแต่คนอยาก ต่อไหมครับต่อไหมครับ
ต่ออะไร
จบแล้วครับ
ผมแพ้แล้ว
ผมยังไม่รู้สึกว่าพวกคุณยอมเลยอะเด็ก
เอ้ยก็ต่อกันเลย
อยากดึงทรงลงหน่อยอ่ะเห็นทรงเยอะจัดเลยอ่ะ
เสียงใครว่าเสียงลุงเหรอ
พี่ก็ขายทรงต่อก็ดีเฮ้ยล้อเล่นนะล้อเล่น
งั้นผมขายต่อไหมครับขายทรงต่อ
พี่มันจะพูดอะไรพี่อะไรเนี่ย
ได้เลย
พี่อะไรของพี่เนี่ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยโคตรมึนเลยตัดสวยแม่เลยว่ากูไม่ไหวแล้วเลยป่ะ
ขอบคุณสำหรับ follow ครับ
ผมไหมครับพี่
ครับผม
ทำไมแบบว่าสูตรมันดูเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวถ่ายพี่ด้วยดิ
มันดูเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้ฟรีดอม
ครับผม
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย
คิดถึงตอนแบบว่าไปเล่นเทนนิ่งแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปแบบเนี้ยน่ารัก
ได้ครับได้ครับ
ครับขอถ่ายด้วยครับ
ทีนี้รอไปถ่ายหนู โอ ซีนะทุกคนรอหนู
เป็นหมอแล้วครับอันเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ผมมีไม้พี่เป็นไอดอลเลยครับพี่เวส
ใช่ครับใช่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เวทยิ้มเลยครับยิ้มเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นหมอเสือกอยากเล่นไม้เนาะ
ขอขอถ่ายคู่หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับไอ้เหี้ยไอ้หมอมึงเอากูสุดเลยนี่หว่า
ถ่ายแล้วครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
สู้ๆครับ
ครับเอาอีกแล้ว
หมอหมอทั้งโรงพยาบาล
ว่าว่าไงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายก่อน
ได้ครับได้ครับ กูจะ คิว ยู ไอ ที ออกอยู่แล้ว เหมือนแม่งมากวนอ่ะ
เรียบร้อยครับพี่เป็นขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอดี
ขอขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป
โอ้โหไม่เห็นมาขอถ่ายพี่สุพัฒน์บ้างเลยครับ ดีดีถ่ายครับถ่ายครับ
กูออกเมืองแล้ว
คิว ยู ไอ ที โอ้ยยังไม่หายป่วยเลย
เทพศูนย์ศูนย์
เฮ้ยมันคืออะไรอันเนี้ย
ความจริงว่าเงินที่โดเนทอาตีคือเงินที่จ่ายค่าหอของตัวผมเองซึ่งตอนนี้ไม่มีเหลือแล้ว
เอ้า
แล้วต้องทำยังไง
ก็นอนวัด นอนวัดนะดิทั้งนั้นน่ะ หลวงพ่อยังมีหนทางน้องชายพี่ถือว่าเองเป็นลูกผู้ชายแล้วเองก็ทำเพื่อสมาคมเราชนหมัด
ลงจากรถแล้ว
เอาอยู่ยังไง แล้วเธอก็เดินออกไป
Everything ว้ายเฮียสาวจุ๊บด้วยเฮียเขินด้วยเอา
กูนี่หว่าเขาแลกแต้มด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะไปจีบถึงคลินิกเลยนะทำอยู่คลินิกไหนขอสืบด่วน
ทำไมวะเราไม่น่ารักตรงไหนหรอแกถึงไม่ชอบเราอะเราไม่เข้าใจเลยอะเราไม่น่ารักตรงไหนอะขอโทษละกันที่ไม่ใช่สาวเสียงขาวของนายอะขอโทษจริงๆและอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดูแท็กแต่ละอย่างว่ะเอ้า ทำไมวะเราไม่น่ารักตรงไหนหรอแกถึงไม่ชอบ
ไม่ออกไปตอน อยู่ใครวะ อยู่เจเบิ้มอ่ะ เอ้ยถึงไหนแล้ววะ ขอบคุณค่ะจีดาว ถึงไหนแล้วอ่ะ
อ่ะกูมีตังค์กูมีตังค์มึงเอาไปเพื่อนกูก็
เฮ้ยขอบคุณครับ
เลขอะไรเลขอะไร
ไอดีสี่สิบแปดครับ
ผมไปแล้ว
สองร้อย
สองร้อยเอาไปก่อน
อ๋อได้ครับลงลงโอเคครับขอบคุณครับ
เลขอะไรมึงเลขอะไร
เลขสี่สิบแปดครับลุง
อ่านี่ไปขายไปทำอะไรก็ได้ปะ
อุ้ยขอบคุณครับลุงสวยลุงให้เม็ดฟาร์มมาร้อยเม็ดเว้ย
อันนี้เอาไปฟาร์มไป
ขอบคุณครับลุง
อันนี้เป็นงานบ้าน
ขอบคุณมากครับลุง
หนูแบบอยากเข้าไปเล่น FiveM แล้วก็แบบว่าเอาเมมาเอาของ <laughs> ไม่มีใครจำกูได้แล้วนะ FiveM ไม่อยากฟาร์มอะหนูไม่อยากฟาร์มอะทุกคนหนูอยากเล่น FiveM นะแต่หนูไม่อยากฟาร์มอันนี้คือความจริงที่หนูไม่เคยจะบอก
อุ้ยแค่นี้ก็รวยแล้วโหแค่ขอบคุณมากครับลุงแค่ copper แท่งที่ลุงให้มาก็น่าจะแซงกันทั้งบัญชีผมนะครับลุง
เอาปลาไปด้วยให้
อุ้ยขอบคุณครับลุงเดี๋ยวผมเอาไปทอด
เอาหมูไปด้วยไว้เลี้ยง
ได้ครับลุงแต่ลุงให้วัวมา รักลุงครับรักลุงครับรักลุงครับ
เอาอีกพี่ไหมแมวใช่ไหมน้อง
เอาเอาครับพี่เอาครับ ไอ ดี สี่แปดครับพี่ขอบคุณครับพี่เยี่ย
ไม่ต้องห่วงนั่นคือหยาดเหงื่อที่พี่ขุดเหมืองมาน้อง
อุ้ยพี่โอเคไหมพี่ผมเกรงใจเลยอุ้ยขอบคุณมากครับพี่รักลุงครับรักลุงรักลุงจัดเลยนี่เลยผมรักลุงเลยผมให้ลุงเลยเนี่ยรักลุงนะครับผมไม่กล้าบอกผมบอกรักผ่านอย่างนี้นะโอเคไหมลุงผมรักลุงนะครับรักทุกคนรักพี่ๆทุกคนด้วยครับรักนะครับรักลุงครับรักลุง
เป็นตาน้อยอ้ายกดถึงไหนแล้ว จะไม่ได้อะ
ยอมไปศพ พี่เปา เปิดอุ้มศพดิเปิดอุ้มศพก่อนไม่ต้องไปตีเอาศพมาก่อน มึนเฮียอะไรกันวะไอ้สัตว์
โอ้ตายวะ โอ้ยตายกูซวยอีก
ลังสิตผิดเลย
ด่ากูนะไปด่ากูนะกูขอร้องไอ้บ๊อบบ๊อบไปช่วยกูดิบ๊อบบ๊อบไปช่วยกูดิกูนั่งไม่ไหวว่ะกับลุงกับกูตึงไปว่ะ โอ้ยกูว่ากูเห็นลุงว่ะ กูว่าแล้วกูเจออีกแล้วกูเจออีกแล้วกูเจอสามสี่อีกแล้วโอ้ยลุงไม่ต้องมาเคสนี้กูขอร้องแล้วเดี๋ยวกูโดนด่าโอ้ย
เปาเนี่ยทำที่อะไรเปาเปา
ฟังอยู่ลุงฟังอยู่ฟังอยู่
แต่กูยังไม่เจอเลยคือแบบ
นั่งกับผมมาจะถ่วงจริงๆผมขออย่างเดียวเลย
ไม่ถ่วงไงก็เต็มที่อยู่นี่ไง
อยู่ไม่
ที่ มัน
ไม่ถ่วงเลย
เพิ่งลงมาเพิ่งเห็นลุงเนี่ย
ไม่เหมือนดูแล้วเลย
ติดทำไมลงช้าเอ้ยเอา
อยู่นี่ คีย์บอร์ดมันเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์
ว่ารถมันแรงจัง
เนี่ยเปาลงรถโคตรช้าเลยเปา
แล้วมึงก็ล็อกเร็วจังไวะไอ้เฮีย โอ้โหควยก็มึงล็อกแล้วกูก็ลงไม่ได้ไงล่ะชิบหาย ได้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 
เปาคันนี้
ลงลงไปขึ้นกันลงลงไปขึ้นกันลง
เร็ว
ทำไม กูจะร้องไห้เลยไอ้สัตว์
ลงรถ
ย่ามมาย่ามมันชน
ลงรถดิลงรถเนี่ยช้าเนี่ย
ไปหลังโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลอ่ะสภา
เนี่ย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 ลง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 
ไปทางปั๊มบนเจ็ต
ลง เนี่ยอะเนี่ยเนี่ยดูดิ
ลงลงลงใช่ป่ะใช่ป่ะมันมีรถตำรวจหลุดคัน
เป่าเป่าช้าแล้วเนี่ยช้า
พิงจันพิง
ลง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 เนี่ยโคตรช้าเลยเปาทำอะไรอ่ะ
ลงมันยาวลงมันยาวลงมันยาว
ลงไหม ไม่ลงใช่ไหม
ไอ้ซ้ายไปทางธนาคารใหญ่ แล้วเลยผับเหลืองไปตรงยาว
ไม่ยินผมเหรอไม่ยินผมพูดเหรอเออไม่เป็นไรรีตอมอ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 ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย งั้นรีตอมอนะถ้าอย่างนั้นอ่ะรีตอมอแล้วนะ
ลกกลกกลป อ่ะบอกลุงผมขอโทษ
เอาถึงไหนละ
โอเคตกลงนะเอกฉันท์นะคือตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อทวินนะ
ทวิน
พวกกูทวินไม่ใช่ซิก We are big G ไม่ใช่ big two Did his nice for you ให้พวกขยะมากับทิ้งกูพวกกูทวินไม่ใช่ซิก We are big G ไม่ใช่ big two Did his nice for you
ฟรีดอมคือเซิร์ฟของใครวะ
พวกกูเดินทางไม่กี่แบ็ค
ใครอะ
ไม่ใช่บ้านเกิดมันเป็นเรื่องแสบที่กูทำมันที่เรื่อง
โอ้อะไรวะกูโดนไม้เก่งการ หัวอยากแตกเว้ย
อ๋อ
โอ้ยเฮียเอ้ยแตกแตกตามใจปรารถนาเลย อุ้ยโอ้กูโดนไม้เก่งการอีกแล้ว
เก่งการ ลงยังอ่ะน้อย
มากูขอแก้เก่งการหน่อย
มา
ขอแก้เก่งการหน่อย
ไม่ได้นะไม่เห็นวง
โอ้โดนเก่งการอีกแล้ว
เก่งการคือใครวะ This I want you.
Hello my friend Do you speak English? Yes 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 speak English. I speak English you know แม่งฟอร์มอังกฤษกูก็ speak เป็นทำไม อย่างสีเหลือง yellow อย่างมะม่วง
ไหนวะเดียว
mango อย่างอีโต้ mango อย่างม้า ยูนิคอร์น ไม่ถ้าเราไปเล่นแบบเอ้ย yellow สีเหลืองแมงมะม่วง mango อะไรเงี้ยคือมันมันโบราณแล้ว คือเราต้องฉีก
ไม่พูดอ่ะ
พี่รู้จักไอ้นี่ไหมอูโน่ อะไรวะ หลวงบางบัวทอง เอ้ย ชื่ออะไรวะ อะไรไม่รู้อ่ะอูโน่อูโน่อ่ะ โอ้ย ไอเด็กตาสมบูรณ์
สี่นะ
ล่วงหนึ่ง สวย กูเป็นผู้ถูกเลือก กูเป็นผู้ถูกเลือก
เห็นหรือยัง
สวยสวยสวย ผู้ถูกเลือกที่ได้โดนอุ้มอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้รอดนะ
อะไรอ่ะ
กูตายเนี่ย
ไอโก้อะ
เกมเลยตอนนี้
ไอ้ไอ้เนว
ลงรถแบบรวดเร็ว ปักปืนไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เนว
เลนสวน
โอ้
เกิดเกิดแต่กับกูประโยคนี้ใช้ได้เลย เกิดแต่กับกูค่ะ
<laughs>
สุพัฒน์เหรอสุพัฒน์ตัวเล็กมาก ตัวเล็กเกินไปอ่ะ แต่คุณจุกกับผมทรงนี้ เหมาะนะเข้าอ่ะ ทำไมน้องตัวเล็กจัง โอ้ ถึงไหนแล้ววะ
เดินไฟแดงไอ้สัตว์ ไอ้ขับเนี่ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยไปมึงลงไปจ่ายห้าร้อยเลยไอ้เหี้ย
มีไฟแดงด้วยเหรอ
บอด้วยเนอะ
ครับพี่
เอารู้ตัวนะทำอะไรผิดเนาะ
รู้ครับรู้
ห้าร้อย
คุยกันง่ายๆมา
อันนี้
จ่ายค่าปรับมา
ใครนะหนูจำไม่ได้
เราหน้าดูไฟแดงแล้วเนาะ
นี่แค่ไฟแดงนะครับ
ไม่ต้องดูไฟแดงก็ได้รอบหน้าดูตำรวจเนาะรอบหน้า
ไอเด็กจำไว้นะไม่ต้องดูไฟแดงดูตำรวจ
มึงมึงเชื่อป่ะเนี่ยกูขับไปด้านซ้ายเห็นด้านซ้ายป่ะแล้วตรงแล้วตรงนั้นมันมีเสาไอ้ที่ตำรวจมันอยู่ตรงเสาวะแล้วกูเบรก
คือต้องมีไฟแดงด้วยเหรอ
ไป
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้โหนี่แค่ฝั่งไฟแดงนะเนี่ยไม่ไอ้เหี้ย มีตำรวจไป
นี่นี่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ไงกูโดนไอ้ตัดนี่ไงไอ้เหี้ยนี่
อยู่เรื่องเมืองไงเหรอ
ด่าแล้ว
กูบอกแล้วว่าตรงนี้ให้มึงระวังไอ้เหี้ยกูก็พูดไปอยู่เมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยเลยกูพูดไปอยู่ไอ้สัตว์มึงไม่ได้ยินที่กูพูดหรอว่ากูโดนตรงนี้ตัวโกงเลยไอ้เหี้ย
เป็นเสาลุงบอกว่ามันอยู่ตรงเสา
เดินนี่มันเสาไหมล่ะ
ผมไม่รู้ว่าเสาไหนโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
ถ้าเกิดแบบขับรถต้องดูไฟแดง
ไม่ได้ดิไปไปได้ไม่เห็นแล้ว เฮ้ยตรงนี้ระวังไอ้นี่หมายข้างหน้านี่เป็นข้างหน้านี่อะไรน่ะด่านนะเขาตั้งด่านเหรอ
มีด่านด้วยเหรอวะ
ตั้งด่าน
มึงว่ามันบ้าไหมล่ะ
เกินเกินไปอ่ะ โลเพร้อยอ่ะ
แอดไปหลายคนอย่าเพิ่งรับครับ โป๊กหน้ามึงอะโป๊กหน้ามึงอะพยาบาลด้วยกูไม่ให้มึงหรอกพยาบาลด้วย พยาบาลด้วยพยาบาลด้วยกูบอกให้กูไม่ให้มึงหรอกพยาบาลด้วย
เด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 
ไอ้ตั้มไปไหมตั้มไอ้ตั้มไม่ได้ไปครับตั้มไม่ได้ไปเออไม่เจอไอ้ตั้มว่ะไม่เจอไอ้ตั้ม ตอนแรกแจ็คแจ็คก็จะมาแต่ว่าอารมณ์เหมือนว่าแบบเรามีถ่ายโค้งถ่ายคลิปมีไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวกลัวหน้าหลุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออก็เลยเขาก็เลยไม่กล้ามาแต่เขาอยากมาอยู่มันจะถึงตัวแจ็คกี้อะนะ
สรุปเขาเปิดหน้ายัง เมื่อไหร่อ่ะ
อยากตีมันหาเรื่องตีไม่ยากหรอกแต่ตอนเนี้ยกูติดอยู่ตรงนี้เนี่ย กูติดอยู่ตรงนี้เนี่ยกูบอกมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นปะยังไม่เห็นใช่ไหม เนี่ยกูติดอยู่ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้หนุ่มคนเนี้ยติดอยู่ไอ้ตรงเนี้ย
อันนี้คืออะไรยืนยันที่จะรับชม เอาดูไม่ได้ คนเรามันได้ขนาดนี้เลยเหรอ เขาทำยังไงให้คือให้มันใหญ่ขนาดนั้น ใหญ่ไปวะ
Stop this morning or earlier this afternoon has
ว่าหนูเป็นคนที่กลัวผู้ชายกล้า